สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอของที่ใช้หมดแล้วนะคะแล้วก็เวอร์ชันนี้พิเศษสักนิดนึงเพราะว่าเป็นเวอร์ชันที่สาลี่เก็บมาเนิ่นนานมากๆเลยนะคะมีรองพื้นที่สาลี่ใช้หมดแล้วหลายขวดด้วยกันที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวหลายๆคนอาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมใช้รองพื้นหมดหลายขวดพร้อมๆกันก็สาลี่เปิดใช้หลายๆขวดพร้อมๆกันเวลาที่มันจะหมดมันก็หมดเวลาไล่เลี่ยกันนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะสาลี่เก็บมาตั้งแต่ช่วงต้นปีละมั้งพวกรองพื้นพวกนี้นะคะวันนี้จะเอามาคุยกันแล้วนะคะมาเริ่มกันที่รองพื้นขวดนี้กันเลยดีกว่านะคะเป็น1ขวดที่สาลี่ชื่นชอบมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ Marc Jacobs ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Genius Gel นะคะเป็นรองพื้นตัวแรกที่ออกมากับแบรนด์แบรนด์นี้เลยเพราะว่าแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยทำเครื่องสำอางออกมาก็ไม่นานมานี้นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างจะบางเบานะก็ชื่อเขาบอกแล้วล่ะว่าเป็นเนื้อเจลนะคะสาลี่ชอบมากเลยในเรื่องของความบางเบาของเขาถามว่าคุมมันไหมก็ไม่ได้คุมมันนะคะแต่ก็ไม่ได้แบบมันเยิ้มเพราะว่ามันเป็นเนื้อเจลด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญรองพื้นรุ่นนี้เม็ดสีเขาค่อนข้างจะจัดนะคะใครที่มีรอยด่างดำที่จะต้องปกปิดเนี่ยตัวนี้เนี่ยเอาอยู่ถึงแม้จะบางก็จริงนะคะแต่ด้วยความที่ว่าเม็ดสีของเขาค่อนข้างจัดฉะนั้นมันจะปกปิดรอยด่างดำค่อนข้างดีนะคะข้อเสียอย่างหนึ่งที่สาลี่พบได้เลยหลังจากที่ใช้ไปหมดแล้วเนี่ยก็คือในส่วนของสกินแคร์ที่เราเลือกใช้ในแต่ละวันมันต้อง match กับรองพื้นตัวนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาเป็นเนื้อเจลนะถ้าเกิดเราใช้อะไรที่เป็นครีมหนาๆหนักๆเวลาใช้รองพื้นตัวนี้ตามสาลี่รู้สึกว่ามันเป็นขุยเวลาวนไปบนผิวหน้าแล้วเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะคะต้องระวังนิดนึงนะคะสาลี่สังเกตหลายครั้งแล้ววันไหนที่ลงสกินแคร์ที่เป็นเนื้อเจลบางๆอะลงรองพื้นตัวนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเกิดวันไหนลงสกินแคร์หนักๆเนื้อครีมหนักๆแล้วไปลงรองพื้นตัวนี้มันเหมือนมันแบบมันไม่เข้ากันนะคะแล้วเวลาลงรองพื้นตัวนี้วิธีที่สาลี่แนะนำให้ใช้นะคะก็คือใช้แปรงนั่นแหละแล้วก็ dab ไปที่ผิวหน้าจะไม่ใช้ลักษณะของการวนไปแบบนี้เพราะยิ่งวนมันจะยิ่งเกิดเป็นแบบขุยๆเล็กๆบนหน้านะคะให้ใช้ลักษณะเอาแปรงกดลงไปที่ใบหน้ากดๆไปแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะวิธีนั้นจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการใช้กับรองพื้นตัวนี้นะคะสาลี่ค่อนข้างจะชอบเลยถามว่าซื้อต่อไหม คือตอนนี้สาลี่กำลังติดรองพื้นที่เป็น cushion นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบใช้ cushion ชอบใช้รองพื้นอะไรที่บางเบาสาลี่แนะนำให้ไปเช็คตัวนี้นะคะบางเบาแล้วก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีแต่ว่าสำหรับสาลี่เนี่ยช่วงนี้ติดการใช้ cushion ตัวนี้ก็เลยชะลอเอาไว้ก่อนถัดมามาถึงรองพื้นตัวนี้จาก NARS นะคะเป็นรองพื้นที่ไม่เคยทำให้สาลี่ผิดหวังเลยในเรื่องของการลงรองพื้นแล้วไม่เป็นคราบนะคะก็คือรองพื้นตัวอื่นเนี่ยบางทีนะเราต้องเลือกสกินแคร์ให้ดีเวลาที่ลงรองพื้นมันถึงจะโอเคหรือว่ารองพื้นบางตัวเนี่ยเราต้องดูผิวหน้าของเราวันนั้นด้วยว่าผิวหน้าของเราแห้งไปไหมหรือว่ามันไปไหมนะคะก็ต้องดูอีกทีนึงแล้วก็ค่อยๆเลือกไปแต่ว่า รองพื้นตัวนี้ของ NARS Sheer Glow ไม่เคยทำให้สาลี่ผิดหวังเลย ไม่มีสักวันเลยที่สาลี่ลงรองพื้นตัวนี้แล้วจะเป็นคราบนะคะ ข้อเสียข้อเดียวของเขาที่สาลี่จะพูดได้ก็คือมันเป็นรองพื้นที่อยู่ติดทนไม่นานสักเท่าไหร่นะคะ ในที่นี้ก็คืออยู่ติดทนสักประมาณ 4-5 ชั่วโมง ยิ่งถ้าคนหน้ามันมากอาจจะไปเร็วมากกว่านั้นนะคะ โดยเฉพาะช่วง T-zone นะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้อยู่ทนนานมากกว่า 4-5 ชั่วโมง ก็จะต้องมีอย่างอื่นมาช่วยด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น primer setting spray หรือ setting powder ต่างๆ มาช่วยเขาอยู่ติดทนนานมากขึ้น แต่ว่าเป็นรองพื้นตัวหนึ่งที่สาลี่จะกลับไปซื้ออย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าสาลี่ใช้ไอตัวที่เหลือพวกนี้ให้หมดไปบ้างสักเล็กน้อย เพราะว่าตอนนี้รองพื้นที่มีอยู่ในคอลเลกชันมันเยอะมากจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าสาลี่ใช้บางตัวหมดไปแล้ว และยังหาตัวไหนมาแทนตัวนี้ไม่ได้สาลี่กลับไปซื้อตัวนี้มาใช้อย่างแน่นอน ในวันที่สาลี่ออกไปดูหนังกินข้าวสัก 3-4 ชั่วโมงเนี่ยสาลี่จะเลือกตัวนี้มาใช้ทันทีนะคะ เพราะว่าไม่รู้สิ มันเป็นรองพื้นที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังอะ่ะ ไม่เคยเป็นคราบเวลาหลุดจางมันก็หลุดจางไปแบบสวยๆนะคะ ไม่ได้มากระจุกรวมกันเป็นก้อน หรือว่าไม่ได้แบบเกิดอาการแห้งเป็นคราบอะไรพวกนี้ใช้ได้เรื่อยๆ เป็นรองพื้นที่เขาเรียกว่า friendly สามารถใช้ได้กับทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนหน้าแห้งสาลี่ว่าน่าจะชอบรองพื้นตัวนี้เป็นพิเศษนะคะสำหรับคนหน้ามันก็อย่างที่บอกว่ามันจะติดทนไม่นานแต่ว่ามันไม่เป็นคราบ โดยเฉพาะคนที่เป็นสิวใครที่เป็นสิวเยอะๆเนี่ย แล้วมันจะมีอาการแห้งการตกสะเก็ดนะคะ ใช้รองพื้นบางตัวอาจจะยิ่งทำให้แห้ง แล้วก็ดูไม่เรียบเนียน แต่สลี่ใช้รองพื้นตัวนี้เวลาที่เป็นสิวแล้วรอด ถัดมามาถึงแบรนด์นี้ Hourglass กันบ้างนะคะ ชื่อรุ่นก็คือ Hourglass Immaculate Liquid Foundation Mattifying Oil Free นะคะ สีที่สลี่ใช้เป็นสี Warm Beige สลี่ลืมบอกเลยว่าสี NARS ที่สลี่ใช้เนี่ย Sheer Glow เนี่ยเป็นสี Medium Dark 1 Syracuse นะคะ แล้วก็ไอตัว Marc Jacobs Genius Gel เนี่ยเบอร์ 66 Fawn Deep ซึ่งพักหลังสลี่รู้สึกว่ามันเข้มไปสำหรับสีผิวตอนแรกๆเนี่ยสลี่คิดว่ามันโอเคนะคะ เพราะว่าตอนนั้นสีผิวของสลี่ค่อนข้างจะเข้มด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะกลับไปซื้อตัวนี้อีกรอบสลี่คงจะต้องลดสีมาเบอร์หนึ่งนะคะ กลับมาพูดถึงตัวนี้กันตัวนี้ Warm Beige จาก Hourglass นะคะสลี่สั่งตัวนี้มาตั้งแต่ยังไม่มี Hourglass เข้ามาขายในเมืองไทยนะคะ แล้วก็ใช้มาเรื่อยๆ ข้อดีของตัวนี้สลี่รีวิวเป็นแบบ full option ไว้แล้วนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีหน้ามันมากๆนะคะ มีอาการเป็นสิวด้วยนะคะ ใช้รองพื้นตัวนี้คิดว่าโอเคเลย เอาอยู่ โดยเฉพาะเด็กๆวัยรุ่นที่หน้ามันจัดๆเลย แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมันเป็นรองพื้นที่ค่อนข้างจะ matte ค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ชอบรองพื้นเนื้อ matte เนี่ยตัวนี้แหละ matte จริงๆนะคะ เวลาที่ใช้ไปเนี่ยอาจจะต้องมีการลง contour หรือว่าต้องมีการลงไฮไลท์อย่างชัดเจน เพราะว่ารองพื้นบางชนิดอย่างเช่น NARS Sheer Glow เนี่ยลงไปปุ๊บผิวหน้ามันจะแบบมีความ glow มีมิติโดยตัวเองนะคะ โดยเนื้อรองพื้นมันไม่ matte มากจนเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดลงตัวเนี้ยของ Hourglass ไปปุ๊บมันจะ matte เลย ฉะนั้น เวลาที่ไม่รู้สิมันดูมันเหมือนหน้าเราไม่มีมิติอะฉะนั้นเราจะต้องลง contour แล้วก็ต้องลงไฮไลท์เพื่อที่ทำให้ผิวหน้ามันดูมี shape ขึ้นมานะคะสำหรับตัวนี้ใครอยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวสลี่ลิงก์ตัววิดีโออันนั้นไว้ให้ที่กล่อง info ด้านล่าง มาถึงแบรนด์ Drugstore กันบ้างตัวนี้เป็นของ Revlon นะคะ Color Stay ตัวนี้สีที่สลี่ใช้ 370 สี Toast นะคะ สีนี้ไปหาซื้อที่Watsons แล้วก็ Boots ไม่มีขายนะคะ เพื่อนๆจะต้องเข้าไปที่เคาน์เตอร์ของ Revlon ในห้างตามห้างต่างๆนะคะ จริงๆ ชื่อเสียงเขาโด่งดังอยู่แล้วสำหรับ Revlon Color Stay นะคะ ก็คือมันเหมาะเลยสำหรับการแต่งหน้ารับปริญญานะ มีคนเอาไปเทียบกับตัว Estee Lauder Double Wear จริงๆสลี่ว่า Estee Lauder Double Wear น่ะแห้งกว่า คุมมันพอๆกัน ตัวนั้นอาจจะคุมมันมากกว่านิดนึง เพราะว่าด้วยเนื้อเขาแห้งกว่า แต่ว่าตัวนั้นน่ะสลี่มองว่าใช้ยากกว่าตัวนี้นิดนึงนะ ถ้าเกิดว่าใช้แปรงลงรองพื้นเหมือนกันเนี่ย ถ้าเกิดว่าใช้ฟองน้ำเนี่ยไม่น่ามีปัญหา แล้วก็วิธีที่สลี่ชอบในการใช้คู่กันกับรองพื้นตัวนี้มากที่สุดก็คือใช้กับฟองน้ำ Beauty Blender เพราะว่ามันจะได้ความแน่น แต่ว่ามันจะได้ความบางด้วยนะคะ ผิวมันจะดูเป็นธรรมชาติขึ้นมาอีกนิดนึงมากกว่าการใช้แปรงลงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรเก่านะคะ ซึ่งสูตรใหม่ได้ข่าวว่าใส่แอลกอฮอล์น้อยลง สูตรนี้ก็เป็นที่รู้กันว่าแอลกอฮอล์ค่อนข้างจะเยอะ เวลาที่สลี่ใช้ไม่สามารถใช้ติดต่อกันได้หลาย ๆ วัน เพราะว่าสิวจะเห่อขึ้นมาทันที เวลาจะใช้ก็จะใช้ในโอกาสพิเศษที่วันนั้นต้องการหน้าแน่นจริง ๆ อย่างเช่นวันไปงานนะคะ ถ้าวันธรรมดาสลี่ก็จะไม่ค่อยได้หยิบตัวนี้มาใช้สักเท่าไหร่นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าวันธรรมดาอาจจะใช้รองพื้นเบาๆสบายๆ แต่ว่าวันไหนที่จะต้องออกงานหนักหน่วง 7-8 ชั่วโมง up ก็จะต้องหยิบตัวนี้มาใช้นะคะ ก็หมดไปได้แล้ว เดี๋ยวสลี่จะไปลองซื้อสูตรใหม่มาใช้ดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง บางคนบอกว่าสูตรใหม่เนี่ยต่างกันนิดหน่อย คุมมันไม่เยอะเท่ากับตัวเดิม แต่ว่าแอลกอฮอล์น้อยลงอะไรอย่างเงี้ยสลี่ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะต้องลองกลับไปซื้อตัวนั้นมาใช้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะดูด้วยว่าเบอร์ 370 เนี่ยยังโอเคไหม เพราะได้ข่าวว่าเขาทำสีให้มัน drop ลง 370 เนี่ยเบอร์เดียวกันแต่ว่าสีมันจะอ่อนลง คิดว่าน่าจะใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญสูตรใหม่มีหัวปั๊มด้วยนะ หาซื้อได้ตาม drugstore ทั่วไป เป็นอีกหนึ่งอันที่สลี่แนะนำสำหรับการใช้รองพื้นในชั่วโมงที่ยาวนาน แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ต่อเนื่องทุกวันทุกวัน เพราะว่าแอลกอฮอล์มันเยอะนะคะ มันเหมือนเป็นการทำร้ายผิวหน้าถ้าเกิดเราใช้ทุกวันทุกวัน ก่อนที่จะพูดถึง Tinted Moisturizer กับตัว cushion นะคะสลี่จะขอพูดถึงตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ยังไม่หมดดีหรอก เป็นลักษณะแบบนี้สลี่ต้องใส่ถุงเอาไว้ด้วย เพราะว่า packaging มันแตกนะคะ แล้วก็มันมีการไหลออกมาของรองพื้นสลี่ก็เลยว่าจะทิ้งเลยนะ ซึ่งด้านในเนี่ยสลี่ใช้ไปสักประมาณนี้ละมั้ง ประมาณนี้นะคะ แล้วพอมันแตกปุ๊บสลี่ก็ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่ ก็คิดว่าน่าจะทิ้งแล้วแหละ ตัว Naked Skin จาก Urban Decay นะคะ ตัวนี้เนี่ยบางเบาจริงๆ สีที่สลี่เลือกมาเนี่ยเป็นเบอร์เดี๋ยวนะ เบอร์ 8 ค่ะ ซึ่งรองพื้นตัวนี้มันมีเบอร์เยอะก็จริงสาลี่เนี่ยถ้ากลับไปซื้อเนี่ยจะซื้อเป็นเบอร์ 7 ตอนแรกที่ลองเนี่ยสาลี่ว่าเบอร์ 7 มันอ่อนไปเบอร์ 8 มันกลับกลายเป็นเข้มไปแล้วยิ่งเวลาระหว่างวันเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันจะเกิดอาการเปลี่ยนสีนะคะ มันเข้มอยู่แล้วอ่ะมันเป็น undertone ส้มแต่พอระหว่างวันไปมันส้มหนักกว่าเดิมนะสาลี่ก็ไม่ค่อยชอบใช้เวลาที่ใช้ไปเนี่ยสาลี่ส่วนใหญ่จะเอาไปผสมกับรองพื้นตัวอื่นที่สีมันค่อนข้างจะอ่อนซะมากกว่าไม่ค่อยได้ใช้เดี่ยวๆนะคะเคยใช้เดี่ยวๆเหมือนกันถามว่าสบายหน้าไหมสบายหน้าดีบางเบาดีติดทนนานไหมก็พอๆกันระดับหนึ่งอะค่ะถ้าเกิดว่าให้เลือกสาลี่คิดว่าน่าจะเลือกกลับไปซื้อเจ้า NARS Sheer Glow มากกว่าคือ คุณภาพคล้ายๆกันใกล้เคียงกันแต่ว่าสาลี่สีของสาลี่สีผิวของสาลี่กับของ NARS Sheer Glow เนี่ยมันเป๊ะมากกว่ามันไม่ต้องไปผสมนั่นผสมนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรองพื้นที่ใครที่ชอบอะไรบางเบาก็แนะนำให้ไปดูแต่ใครที่จะหาอะไรที่มันติดทนนานก็ไม่ต้องมองอันนี้นะคะแล้วก็ หาซื้อได้ง่ายแล้วสำหรับ Urban Decay ซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ของ Sephora ทั่วไปรู้สึกตามเซ็นทรัลก็จะมีแล้วก็ไปลองสีได้นะคะถ้าเกิดว่าเป็นจุด5อย่างเช่นมันจะมี 7 7.5 8 8.5 ไอ้ตัวที่เป็นจุด5เพื่อนๆระวังนิดนึงนะคะ undertone ที่เป็นจุด5มันจะเป็น undertone ชมพูเวลาที่ลงไปบนผิวหน้าแล้วอาจจะโอเคแต่ระหว่างวันมันจะหมองคือ undertone ชมพูเนี่ยมาเข้ากับอะไรร้อนๆบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันจะหมองขึ้นนะคะก็ระวังไว้สักนิดนึงนะทีนี้มาพูดถึงตัว NARS ตัวนี้มั่งจาก NARS นะคะเป็น Pearl Radiant Tinted Moisturizer โอ้โหกว่าจะหมดได้ด้วยความที่ว่าใช้เดี่ยวๆแล้วสาลี่รู้สึกว่ามันมันไปสักนิดหนึ่งนะคะสาลี่ก็จะเอาไปผสมกันกับตัว Estee Lauder Double Wear ที่มันแห้งพอมันผสมกันแล้วมันก็กลายเป็นแบบ มันกลายเป็นอะไรที่ดีงามขึ้นมาทีเดียวนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่สาลี่ชอบผสมกันก็คือตัวนี้จาก Hourglass Immaculate Liquid Powder ตัวเนี้ยพอมันผสมกันแล้วมันก็ได้ลุคที่แบบโอเคอะอย่างที่สาลี่บอกว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะ matte มากเลยนะคะจาก Hourglass ตัวนี้พอ ใช้คู่กันกับอันนี้ที่เป็นแบบ Pearl Radiant เขาจะมีความ glow ความเงาในตัวเองเนี่ยพอใช้คู่กันแล้วมันก็ได้แบบลุคที่แบบดูดีขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญทำให้ตัวนี้ไม่ matte จนเกินไปทำให้ตัวนี้อยู่ติดทนนานนะคะพักหลังสาลี่ไม่ค่อยได้ใช้รองพื้นเดี่ยวๆสักเท่าไหร่สาลี่จะเอารองพื้นมาผสมกันเพื่อให้ได้ สิ่งที่ดีที่สุดของทั้งสองอย่างอะประมาณนั้นนะคะก็ตัวนี้ อย่างที่บอกว่ากว่าจะใช้ให้หมดได้เพราะว่าเวลาที่สาลี่ใช้สาลี่ใช้ทีละนิดแล้วก็เอาไปผสมกับอย่างอื่นใช้เดี่ยวๆมันวาวไปอะค่ะถามว่ามันคุมมันไหมมันไม่คุมมันเลยนะคะถามว่ามันทำให้หน้ามันขึ้นระหว่างวันไหมคือเนื้อรองพื้นตัวนี้มันเป็นเนื้อที่แบบ ระหว่างวันไปมันจะวาวอะค่ะฉะนั้น ใครที่ชอบอะไรวาวๆฉ่ำๆน่าจะชอบตัวนี้นะแต่ว่าใครที่ผิวมันอยู่แล้วก็หลีกเลี่ยงไปละกันถึงแม้เขาจะบอกว่ามันไม่ทำให้มันขึ้นระหว่างวันยังไงก็แล้วแต่คนผิวมันใช้ยังไงก็วาวนะคะก็ตัวนี้สาลี่คงไม่ไปซื้อต่อเพราะว่าช่วงนี้บ้า cushion อยู่สาลี่ถ้าจะใช้ในชีวิตประจำวัน cushion มันใช้ง่ายแล้วก็ได้ look ใกล้เคียงกันนะคะ cushion อาจจะวาวน้อยกว่าตัวนี้ด้วยซ้ำแล้วก็ พอถ้าเกิดว่าอยากใช้อะไรที่มันเข้มข้นหรือว่าปกปิดมากกว่านี้ก็คงจะเลือกรองพื้นตัวอื่นๆไปอ๋อแต่ว่า NARS เขามีรุ่นใหม่มาแล้วนะที่เป็นรองพื้นลักษณะขวดแบบนี้แต่ว่าขวดมันจะยาวกว่านี้แล้วก็ผอมกว่านี้เนี่ยก็เป็นรองพื้นที่ปรับจากสูตรอันเนี้ยนะสาลี่ยังไม่ได้ลองตัวนั้นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะซื้อมาลองนะคะแล้วก็ตัวนี้ที่สาลี่ซื้อมาเนี่ยเป็นสี Cuba Medium 3ซึ่งเป็นสีที่เข้มไปตอนที่เลือกซื้ออะ BA เขาบอกว่ามันโอเคแต่ว่าสาลี่พอใช้ไปเรื่อยๆสาลี่ว่า Cuba Medium 3เนี่ยมันเข้มไปสำหรับสีผิวของสาลี่แล้วก็มัน undertone ออกส้มด้วยพอยิ่งเข้มมันยิ่งส้ม มันก็แบบใช้เดี่ยวๆลำบากนะคะถัดมาเป็น cushion นะคะตลับเนี่ยสาลี่เก็บเอาไว้อยู่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตข้างหน้าสาลี่จะกลับไปซื้อ cushion ของยี่ห้อนี้มาลองอีกอาจจะเลือกเป็นสูตรอื่นๆหรืออาจจะใช้สูตรเดิมยังไม่แน่ใจนะคะนั่นก็คือยี่ห้อของ LANCÔME นั่นเองนะคะตัวนี้เนี่ยเป็น cushion รุ่นแรกเลยของ LANCÔME ซึ่ง ชื่อของแต่ละประเทศเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันออกไปนะสาลี่ได้ตัวนี้มาตอนที่ไปไอร์แลนด์นะคะแล้วก็ที่ประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มี 2-3 รุ่นแล้วแต่ว่าถ้าจะซื้อไปทำหารุ่นแรกของ LANCÔME ก็ได้สีที่สาลี่ใช้เป็นเบอร์ 5 นะคะซึ่งตอนแรกก็ถือว่าโอเคแต่ว่าพักหลังๆไปเนี่ยสาลี่ก็ว่ามันเข้มไปเพราะว่าสีผิวของสาลี่มันดีขึ้นหน่อยจุดด่างดำมันไม่ค่อยมีมันก็เลยดูกระจ่างใสมากกว่าปกตินะคะถ้าถามว่าเนื้อ cushion ตัวนี้เนี่ยวาวไหมก็วาวนะเพราะว่าเป็น cushion รุ่นแรกๆ cushion พักหลังๆหลายๆยี่ห้อจะทำให้ matte ขึ้นนะคะตัวนี้เป็น cushion รุ่นแรกๆก็จะวาวแต่ว่าสาลี่ชอบเวลาที่สาลี่ตอนนั้นนะที่สาลี่ใช้ตอนช่วงอากาศหนาวๆตอนไปไอร์แลนด์นะคือดีงามมากใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวระหว่างวันก็ไม่ต้องซับอะไรดีงามหมดแต่พอกลับมาใช้ที่เมืองไทยนะ มันวาวไปสักนิดนึงสำหรับอากาศบ้านเรานะคะก็จะต้องเอาไปผสมนั่นผสมนี่บางทีนะสาลี่บีบไอ้รองพื้นที่มันเป็นเนื้อเหลวๆอะค่ะของ Dior Nude Air ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะค่อนข้างแห้งเป็นลักษณะของรองพื้นที่เป็นเซรั่มนะคะมีความแห้งนิดนึงสาลี่ก็เหยาะผสมไปเพราะว่าสีมันเข้มไงสาลี่ก็เหยาะตัวนั้นผสมไปให้สีมันอ่อนลงแล้วก็รู้สึกว่าใช้ได้ใช้ดีใช้กับเมืองไทยได้นะคะฉะนั้น cushion เนี่ยเวลาที่หมดแล้วเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบทิ้งหรอกสามารถหยิบรองพื้นที่มีอยู่อะเอามาผสมกันได้อยากให้มันเป็นแบบไหนก็ผสมกันให้สีมันอ่อนลงก็ผสมเข้าไปหรือว่าอยากให้มันแห้งขึ้นก็เอารองพื้นที่เนื้อแห้งๆผสมลงไปคือถ้าเราผสมเองมันก็จะได้อะไรที่เหมาะกับเรามากที่สุดแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ารองพื้นบางอันมันไม่สามารถเข้ากันได้สาลี่ก็จะเลือกเอารองพื้นที่มีลักษณะเหลวๆเป็นน้ำๆนิดนึงมันจะได้เข้ากันกับ ตัวรองพื้นที่อยู่ใน cushion อันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะกลับไปซื้อต่อแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะกลับไปซื้อรุ่นเดิมหรือรุ่นใหม่ เพราะว่ามันมีรุ่นใหม่ที่เป็นรุ่น anti aging มีโหมีเยอะอะช่วงเนี้ยเยอะมากเลยสำหรับ cushion นะคะ แต่ว่าเก็บกระปุกไว้อยู่เพราะว่าตั้งใจว่าจะกลับไปซื้อ จบจากเรื่องรองพื้นขอพูดถึงเรื่องตัวนี้นิดนึงนะคะ เป็น Urban Decay De-Slick Makeup Setting Spray สาลี่ชอบมากๆเลยสาลี่ไม่ค่อยชอบใช้ primer มานั่งทา primer อะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยชอบใช้ เพราะบางที primer มันยิ่งทำให้รองพื้นหนาขึ้นนะคะ แต่ว่าชอบใช้มากเลยตัวนี้มันคุมมันแล้วก็ทำให้รองพื้นติดทนนานและที่สำคัญรองพื้นไม่หนาขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นด้วย ใช้หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปซื้ออย่างแน่นอน แต่ว่าสาลี่ขอใช้ Smashbox ให้หมดก่อน เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมีคนพูดถึง Smashbox Setting Spray Primer ตัวนั้นค่อนข้างเยอะสาลี่ไปลองซื้อมาใช้แล้วเฉยๆ โดยเฉพาะหัวสเปรย์มันไม่ดีเท่ากับหัวสเปรย์ของ Urban Decay อ่ะ หัวสเปรย์ของ Urban Decay เวลาฉีดไปมันจะค่อนข้างละเอียด แล้วมันก็กระจายวนไปทั่วหน้าได้ค่อนข้างดี แต่ว่าหัวสเปรย์ของ Smashbox มันแบบ มันด้อยอ่ะ มันไม่ดีเท่านี้นะคะ ก็อีกอย่างหนึ่งหาซื้อยากด้วยของ Smashbox นะคะ ก็ใครที่อยู่เมืองไทยหาซื้อของ Urban Decay ได้ง่ายกว่า แล้วสาลี่คิดว่าสเปรย์มันดีกว่าด้วย มันติดทนนาน ไม่รู้สิ ใช้แล้วเปรียบเทียบกัน 2 อันเราชอบอันนี้มากกว่า คงจะกลับไปซื้ออันนี้ แต่ว่าขอใช้อันนั้นให้หมดก่อนจะได้ไม่เปิดใช้พร่ำเพรื่อนะคะ ถัดมามาพูดถึงคอนซีลเลอร์กันบ้างคอนซีลเลอร์อันนี้นะคะสาลี่ใช้เกือบจะหมดแล้วยังไม่หมดดีแต่สาลี่จะทิ้งแล้ว เพราะว่าสาลี่มีคอนซีลเลอร์ในคอลเลกชันเยอะมากตัวนี้เนี่ยเนื้อมันแห้งแห้งกว่าเดิมแล้วนะคะ คือของเดิมเขาก็แห้งอยู่แล้วเจ้า NARS Radiant Creamy Concealer เนี่ยวิธีที่ดีที่สุดที่สาลี่ชอบใช้ใช้คู่กันกับฟองน้ำที่เปียกๆสักนิดนึงของ Beauty Blender ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใช้กับแปรงเนี่ยจะต้องรีบเกลี่ยเพราะว่าเขาแห้งเร็วมากนะคะ ถามว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีไหมเป็นคอนซีลเลอร์ที่ดีตัวหนึ่งค่ะ ปกปิดได้ค่อนข้างดี จริงๆแทบจะไม่ต้องเซตด้วยแป้งทับเลยก็ได้ เพราะว่าเนื้อเขาค่อนข้างจะแห้ง เวลาแห้งไปมันก็จะแบบคือแห้งเลย แห้งเหมือนแป้งเลยนะคะ ตอนนั้นติดโผสุดยอด favorite ประจำปีของสาลี่ด้วยก่อนที่ Urban Decay จะทำคอนซีลเลอร์ออกมานะคะ พอ Urban Decay ทำคอนซีลเลอร์ตัวนั้นออกมาปุ๊บ ตัวนั้นกลายเป็น favorite ตัวนี้เลยตกกระป๋องไปเลยนะคะสาลี่ก็พยายามใช้นะ พยายามแบบใช้สลับกันวันไหนที่แต่งหน้าโดยใช้ Beauty Blender ก็จะพยายามหยิบอันนี้มาใช้เพราะว่าเสียดายนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามีอันนี้นานมากแล้ว แล้วก็สาลี่คิดว่าใช้ไปค่อนข้างเยอะ น่าจะเหลือแค่นิดเดียวแล้วค่ะ แล้วก็เนื้อมันแบบแห้งแล้วแหละ แห้งมากจนเกินไปจนกว่าที่สาลี่ชอบแล้ว แล้วก็ที่สำคัญสาลี่เปิดใช้คอนซีลเลอร์ตัวอื่นๆของ Drugstore ก็มีตัวอื่นๆที่สาลี่เคยเอามาแนะนำในเทปวิดีโอแต่งหน้าเนี่ย ตัวนั้นตัวพวกนั้นยังใช้ง่ายกว่าเกลี่ยง่ายกว่า แล้วก็ปกปิดได้ พอๆกันกับของ NARS เนี่ยก็คงไม่ซื้อแล้ว ถ้าเกิดจะซื้อของ Counter Brand จริงๆ จะกลับไปซื้อของ Urban Decay Naked Concealer กับตัว Make Up Forever แทน อย่างที่พูดไปว่าของ Drugstore บางตัวก็ดีพอๆกันกับอันนี้เผลอๆดีกว่าด้วยซ้ำตัวที่หลายๆคนเอามาเทียบกันก็คือตัว Maybelline Fit Me สลี่ลองใช้แล้วสลี่ว่า Fit Me ดีกว่า อาจจะปกปิดได้คือเนื้อคอนซีลเลอร์มันบางกว่าสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าพูดถึงความใช้ง่ายเม็ดสีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสาลี่ว่าไอ้ Fit Me น่ะดีกว่าของ NARS อีก เพราะว่าของ NARS เนี่ยมันค่อนข้างแห้ง โดยเฉพาะใครที่มีผิวหน้าแห้งอยู่แล้ว แล้วก็พื้นที่ใต้ตาเนี่ยค่อนข้างแห้ง ใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้อาจจะเกลี่ยลำบากสักนิดนึง แบตเตอรี่ของสาลี่มันกระพริบเร็วมากเลย แสดงว่ามันใกล้หมดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเทปวิดีโอนี้สาลี่ตัดเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะคะสาลี่ยังมีเครื่องสำอางที่สาลี่เก็บไว้ในถุงที่สาลี่โละแล้วนะคะ มีพวกลิปสติก blush on เนี่ย แล้วก็มีพวกมัสคาร่าแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับช่วงดวงตาทั้งหลายอยู่ในถุงอันนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ต่อกันที่ภาค 2 แล้วกันนะคะ วิดีโอมันจะได้ไม่ยาวจนเกินไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเทปวิดีโอหน้าแล้วกัน แล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาด อย่าลืม Subscribe สมัครรับข้อมูลที่ช่องของสาลี่เอาไว้นะคะ แล้วก็ใครที่ชอบเทปวิดีโอนี้ตามไลค์ให้กันหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้า วันนี้สาลี่ไปแล้ว บ๊ายบาย